ตายหมด
ก็เอาละนะคนดู
ไม่มาเลยครั้ง
ตายหมดบล็อก
วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับไอตินที่
ไม่บอก อ่า
กลับมานะก็หลังจากที่มันไม่ได้กลับมาเป็นเดือนเป็นปี มันก็ได้กลับมาแล้ว เนี่ยไอตินมึงไปดูรูปปกดิดูรูปปกอะ รูปปกแม่งอย่างปันเลย
เนี่ย
รูปปก
บล็อกเหรอบล็อกเหรอ
รูปปก
บล็อกเหรอ
รูปปกปั่นมากคนดูลองดูดิ
บล็อกเหรอไอ้สัตว์
ไหนไหน
ไปดูรูปปกดิ
ไอ้บางอีตีมันมาอีกแล้วอ่ะ
ยอด
ตัวเดิมตัวเดิมมาเลยผม
ใช้ได้เลย
เล่นผมอ่ะ
ไหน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 
โดนกูปับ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 
ปั๊บเลยปั๊บ
นี่ไง
ไม่โตแพทนี้โคตรโกงโคตรขี้โกงเลยอะ
ไอ้โย
ไอเนี่ยทำไมมันไอเนี่ยพอเปิดมาฮิโตะทำไมอันติมันอยู่แป๊บเดียวอะ
โตแพท อติเลย
หรือว่ามันบั๊กวะมาฮิโตะอะ
ทูฟอร์มนะ
ไม่ใช่ล่างล่างล่างเปิดตัว G ตอนแรกอะ
ไหนอ่ะ
อุ้ยอ๋อทำไมอะ
ทำไมผมเล่นแล้วมันอยู่แป๊บเดียว
ตบ
เผลอกดจีสลับเลยนี้ป่ะ
ตบ ตบเลย
ไม่ไม่ได้กด G สลับ
อุ้ยสุดยอดเบสเกม
ก็อะไรนะคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็มาก่อกบฏในเกมนะ
โอ้
ไอ้บังมันเกิดอีกแล้วน่ะไหนนะ
โอ้ย อะไรวะ
เออกูก่อกบฏแน่เด็กเหี้ย
ไปครับ เป็นกับ
น่ะไอไอตินเห็นรูปปกยัง
ขี้โมแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้
โมแล้วก็เอากูโอ้โหกูโดนแล้ว
มากินติ้นผมเองละ
แล้วกูโดนลูกหลงโอ้สุดยอด
มากินติ้น
เออชีวิตฉัน
โอ้ยเอเลี่ยนมายิ่งหาย
ไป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 
ไม่ได้การเลยแพ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นยังไอตินรูปปกอะ
ฟังไว้นะ
ไอ้นี่หลายครั้งแล้วชอบเปิดอันอัน
ว่ามึงไม่ชนะ
สู้ได้เฉพาะตอนนั้นติดอไมโตะจะเลย
กูเห็นละ
ดวงกู
<laughs> ไอ้บอก
ที่งานผมคนเดียวดวงผมดีมาก
มามาฮิโตะใครวะ
โอ้ย โอ้
สไลด์หนอนไปเลย
คุณคุณดวงผมดีมากหนอนสองตัวเล่นงานผมในทีเดียว
เอ้ยเรามาก่อกบฏนะเราอย่าตีกันเลยมา ไหนว่าคุณคือคนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยมันแพ้เลยใช่ไหม
อ๋อโอเค
แล้วนั่นมันเล่นหลายรอบนี่หว่า
โดนหมากูมึงโดนหมากูสลิงพ่อกูแน่
นี่โอ้ไม่น่าขัดเลยคุณอย่าลืมระบบกันดีสิโอ้ไม่นะ ไอ้ยลบโอ้
ว้าว
ร้อน
เออมันตีกูเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออยังไงยังไง
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
จริงผมสู้มันได้นะ
โดนชักอุ้ย
ไปเพราะ
โอ้แต่สัตว์ผมเนี่ยเอาเว้ย
เปิดมาเปิดกลับไปโกงอ่ะโดนกูกู
ต้องแป้งปองแป้ง
เอา ผมอีโก จริงผมไม่ต้องช่วยแล้วเล่นคนเดียวเลย
อืม
เออเนี่ยเอา
แล้วแล้วแล้ว
กูยืดอะไรขนาดนั้น
ตามโหรากาโคตรเฟี้ยว โอ้กู
เอาต่อยต่อยเพื่อนอีกแล้ว
อีกตัว
อาจารย์คอมลี่
ดีๆ ทอยเล็ต
ลี่ทำได้เลย
โอ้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 
เนี่ย โอ้ย
อ่า
ขี้โม้ด้วยขี้โม้อืม
ออกว่ะเหี้ย อ้าวอ้าวอ้าวมั่วนะมั่วนะ
มาดิมาดิอ้วน
มั่วนะ
อ้วนดิ
มั่วระวังโดนลุมนะสาม
มึงดูกู
เอ้ยมาดิมาดิ มาติวับ
วัดอะไรปัญญาอ่อน
โอ้ยเฮ้ยตู้น้ำไอ้สัตว์
เออ
ไอ้
ไอ้กอนมีมีผู้ทรยศหักหลังไอ้เหี้ย
บัก เอ้า
เฮ้ยหักหลังไอ้เหี้ย
ตาย
ต้องจำไอ้ตัวหาได้ได้ว่ามันทำผมบักเว้ย
เฮ้ย
แต่วันพีซเดียวนะคุณคุณรู้ไหม
แต่ผมก็โดนหนอนเล่นงาน
วันพีซอิทเลียวเว้ย
ไอ้
วันพีซมีอยู่จริงด้วยคุณ
ไอติน
การเออบายตัวนั้นน่ะจัดการมันเลยมันกิตติน
วันพีซมีจริงนะเว้ยคุณ
มาแล้ว
อ้าวออกเกสีเยอะจัดเลยเว้ยออกเกสีว่ะ
คุณไม่รู้เรื่องเหรอ มันเกตอติอะ เอาไอ้นั่นดิลุมลุมไอ้นั่นดิ
ก็บินเลย
เอ้ย
วันพีซอิสเลียว
มัน
อืมโฟกัสเส้นหนอ
วัน วันพี
อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงแม่งเปลี่ยนด้วย
ก็เลย
เฮวิก็พัดไอ
อ๋อ
โซฮา
เข้ามาแล้วในวันนี้
เอ้า
นอนอันนี้
ทำไงถึงเกรดอันติร่างสองมันจะเพิ่มเยอะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครขับนกนกนกกู
บ๊อบ
กูปล่อย
มันทำไงวะบ๊อบ
ว่า
ไอ เปิดอันติร่างสองอ่ะ
อ่าใช้ท่าหนึ่งแล้วก่อนก่อนจะตีโดนคนแท้คงกดกดกดหนึ่งอีกทีเป็นการโคโคเซน
อันนั้นคือจะแปลงร่างได้เลยเหรอ
มาไงวะ
มานี่ก่อน
เฮ้ยอยาอยา
เข้าไปนั้น
เฮ้ย คุณคุณคุณปล่อยคนนั้นดิคุณคุณปล่อยไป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 
อันนั้น โอ้มันไม่ปล่อยผมแล้วดิ
โดนโดนหนอนอยู่ ไอ้
เออดีมาก เอ้ยมันบั๊กมันบั๊กคุณ
กอนเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
คุณคุณไม่ควรทำอย่างนี้คุณคุณมันบั๊กมันบั๊กคุณคุณคุณ
ล็อกเป้าเลย
โชคดีน้อง
เอ้าเกื
<laughs>
บอกแล้วสุดยอดดวง
อบจะการันตีแล้ว
ทำไมอันติคุณมันอยู่นานจังวะ
ใครทำวะ
เอเลี่ยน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 สปีชีส์
โอ้ยคุณผมไม่ได้อติเพราะใครบางคนเลย
ทำไมวะ
ไม่อันติกูใครแม่งตอบแค่บอกแล้ว
ไอ้ ก็ไอ้เมื่อกี้พาผมติดบั๊ก
<laughs>
skill ผมโดน cancel ไปแล้ว
เยี่ยมเลย
เอ้ยบางเอเลี่ยนไอเอเลี่ยน
เยี่ยมเลยคุณแม่งโคตรดี
เดี๋ยว
ไปแล้ว เอาไอ้โอ้โหนิดเดียวดวงกู <laughs> คุณไม่น่าเลย
อ๋ออ่านมาก
โอ้ยยี่โลดวง
ฟังอ่าน
หนอนเที่ยว
กูไอ้ยี่โดนแต่หนอนไอ้ยี่ไข่
บอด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 โอ้
โอ้ดูดิ
โอ้
คีย์บอร์ด
เพราะอะไร
คีย์บอร์ดแล้วประโยชน์แล้ว
อีอี ต้อง back back flash อะถึงจะเปิด ulti ได้ ใช่ไหมคุณ
ใช่แบ็คแฟนสองครั้ง
back flash สองครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบบ๊อบมูก่ออุก่อบทเออ
อุ้ย มันทำยากไหมอะคุณ
ไม่ได้ยากมากแค่กดก่อนโดนคนอ่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้ยเฮียแล้วให้มันโดนลูกหลงด้วยโคตรเฮียเลย
คนนี้แม่งจะตายแล้ว โดนเล่น เรียบร้อย
โอ้ยเฮียมันลุมผมอ่ะแต่ที่มันจะลุมตัวเปิดนันตีอ่ะโอ้
แตก
ไหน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 กำลังวิ่งไป
เบื่อว่ะ อยู่อยู่ตรงใกล้
สายอยู่สายอยู่สายจะเปิดโต้ให้
ใกล้ร้านคาเฟ่
นี่ไงเจอแล้ว
เหลือจัดแม่งเหลือจัดดูดูดูสภาพมันเหลือ
โดดกระโดดกระโดดกระโดด เออ
โอ้
บอกบอก
ยเอ้ยบล็อกเว้ย
โอ้โหตา
กูบล็อกเว้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยโอ้ย
อืมอืมกูมาก่อกบฏโดยเฉพาะครั้งนี้
ไอ้เหี้ย thank you หลายๆเด้อน้องจ๋า
อุ้ยบางคนในเซิร์ฟเริ่ม เหลือน้อยแล้ว
จะหนีกูเหรอเ
โอ้
คนในเซิร์ฟเริ่มเหลือน้อยแล้วมีคนก่อกบฏกัน
อาออกเกมหนีเลย
ก่อกบฏจนคนเกลียด
เซิร์ฟเริ่มเซิร์ฟเริ่มกลับมาเป็นสภาพเดิมยกเว้นตรงนั้น
ไอ้เหี้ย เหี้ย
เบอร์แจ็คพอตแบบเดิมแล้วเรามาเต้นแบบ
เศร้าเศร้าไม่ได้ขี่นกกู
หนึ่งโอ้
อีบ๊อกอี
ได้แล้ว
โยอิกิเทนเคย เออกายร่างเลยน้อง
เออ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งยังไงนะแบ็คแฟต
กดก่อนโดนคน
ยังไงวะคุณ
กดท่าหนึ่งอ่ะแล้วกดท่าหนึ่ง
วับ
มองเห็นไอ้กู
อีกทีก่อนโดนคน
เนี่ยไม่ได้คุณ
กดก่อนโดนคนอ่ะ
อุ้ย
อืม โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เก่งเหรอไอ้เหี้ยนี่เก่งเหรออืม
บ๊อบแขน
มาเมาส์กันอยู่ในนี้เลยไอ้เหี้ย
อืมเสียบเลยกูเสียบเลย
กดกด
ไหนคุณไอไอสามนาสามนาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ไหม ได้
เนี่ยทำไมไม่ได้อ่ะ เรียบร้อย
อ้าวโอ้
อืม
เอานี่เลย
อืม อืมอืม
หัวแตกเลยหมดเลย
เคาะเคาะ
<laughs>
แล้ว
เคาะเลยน้อง
เตะเตะเตะ
พี่ชาย
อุ้ย
ชายรักหัว
เอ้าถึงว่า
โอ้ถึงไม่ถึงอีกแก เซิร์ฟเซิร์ฟมันชอบเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยคุณ
เอาเลยทุบทุบ
เก่งเหรอเก่งเหรอไม่ใช้ spacebar หลุดวะโอ้หลุดโคตรมันหลุดง่ายนะเว้ยจริงๆอ่ะ หมั่นไส้
คุณผมแบ็คแฟตไม่ได้จริงว่ะ
มันต้องกดก่อนแบบกดกดก่อนจริงๆอ่ะ
มาแล้ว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  no
คีโม
โอ้อ
คีโมคีโม
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
คีโมเลยคีโมเอ้ยไม่ใช่
เอาเป็นว่าหมั่นไส้ไอ้ตัวนั้น
เฮ้ยโอ้โห เราเราเรายังจะเล่นมันอีกเหรอเราคนในเซิร์ฟมันมีแค่นี้แล้วนะ
โอ้
เนี่ยมันมันคนเดียวเนี่ย
ใช่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
<laughs> โอ้ย โคตรเหี้ยเลย
ให้มันออกเซิร์ฟให้มันออกเซิร์ฟออกกบฏนี่แหละ
เอาอีก
โอ้โห
เอาแค่ส่วนตัวไอ้สัส
บ๊อบ เอียง ขอร้อง
ร้องดิร้องดิ
เดี๋ยวมันเล่น
ครับผมโดนบ๊อบลงรถ
เรียบร้อยตาย
ร้องดิ
หมั่นไส้หมั่นไส้
เฮ้ย
จอก
ว่า
ยี่ก็เถื่อน
เอาแล้วเริ่มตีกันแล้วเอาเอาก่อกบฏ
โอ้ยก็ก็
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อกบฏสู่
ก็
สู้กัน
กูท้อเลยเมื่อกี้
เออเก็บสองไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มีอะไรวะไอ้เหี้ยกูเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้
เราก่อกบฏ มาไอ้นี่
เมื่อ
ก่อกบฏก่อกบฏ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้เห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้มีชายชุดเขียวตกไปข้างล่าง
เสีย
เออ
เฮ้ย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  no no no
วอเตอร์เซอร์เซอร์
โอซ่า
พับ พับ
โอซ่า
พับอุ้ยไม่ใช่คนนี้
เฮ้ย
โอ้ no
วอเตอร์
เว้ยสถาปนากูโดนลุม
อุ้ยไม่ทันไม่
กูดีกว่าที่โดนลุม
เมื่อกี้เมื่อกี้ควรทันนะว่าถ้าถ้าผม
ว้าว
backdash ติดอะเมื่อกี้ทันแหละ
ว้าว
เฮ้ยไม่ตกวะไม่ตกวะ
คีโมคีโมใครใครจะตกกัน แหลกที่หายเลย
ว้าว ไม่ใช่
เอ้ยโอ้
เอา
ไม่ใช่
โหเซิร์ฟ แบดมั่วจัด
เฮ้ย ตายไม่โดน
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
อีกแล้วโอ้
เอ้ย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 
ยตาย
ไม่โดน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 
แย่มากคุณผมมองไม่เห็นเลือดตัวเองอะ
ว้า
ไม่นะคุณ
ตายต่อไปต้องเป็นผมแน่นอนอย่าอย่าอย่ามึงอย่าทำแบบนี้
เริ่มเบื่อแล้วอะแบบมันว่ายังไง
โอ้
หายแล้วบางทีติดตายแสดงว่า
อะคือโบ คุณคุณคุณรู้ไหมว่าผมแพ้เพราะอะไรส่วนใหญ่อะ ผมแพ้เพราะผมดูเลือดตัวเองไม่ได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์นั้นผมควรทำอะไร
เฮ้ยจะตายเลยว่ะ ดวงล้วนดวงล้วน
เออ
ดวงดวงล้วน
ไอ้เหี้ย
ร้อยโดนผ่าโลก
<laughs> ใครเป็นไรวะ
มันเป็นมันเป็นเสียงเว้ย
มามาของแตก
อุ้ย อ้าว
แตก
สุดยอดเด็ด
นี่ไงนี่ไง
อ่า
ก่อกบฏ
กบฏกบฏจัดกบฏจัด
กูดงกูดังที่กู
อย่า
ไอ้
ดัง
อย่ากอดยา
โดนลมทัด
เออกูเหมารวมกูกูเหมารวมเหมารวมกูเหมา
โอ้โอ้ กลาง
เหมาเหมา
รวม
กลางครับน้อง
ขี่โม้อ่ะคุณโดนใครหรอก
ไหนวะมันมันแบ็คแฟตยังไงวะ เฮ้ย เนี่ยมันไม่ได้ มึงหงิดว่ะแม่ง <laughs> มันนี่
ออก
มันหงิดว่ะแม่ง
เรมเพจแบบไวๆบอกแล้วผมเล่นเรือเรมเพจมาเยอะโทษทีผมผมเล่นเรือเรมเพจมาเยอะ
โอ้
คนรัวเกินจะ
บัม
เฮ้ยหงุด
ไปว่า
หงุดหงิด
ผมเล่นเรือเรมเพจมาเยอะโทษทีพี่
โอ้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 
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรกัน
โอ้
หกเส้นเอาเฮ้ยกูโดนเตะคอ <laughs> โดนผัดกันยิงคนละครั้งเลย
เอ้ยเฮ้ยผมผมจะได้ skill แล้วโอ้สองครั้งจริงเหรอ
ใช่
ตอนนั้นมันเอ้ยคุณคุณใจเย็น อุ้ยคุณไม่
เอาเฮ้ย
บัม
ได้
ตายแทน
ครับด้วย
ไม่ติด
อีเหี้ยกลางอาณาเขตแม่งเลย
เออไม่เป็นไรผมหัวแตกแล้ว
อย่าฆ่า
อะไรเห็นไหมโตไม่เหมือนเดิมหาพ่อ
อย่าฆ่ากู
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่กบฏแล้ว ผมจะไม่กบฏแล้ว
ผมรอดด้วยผมรอด
ไม่กบฏแล้วพี่
แอร์บินแอร์บิน
อย่าเข้ามาใกล้กู
ขอโทษครับพี่
เออ
รอดด้วยผมรอด
ผมจะไม่กบฏแล้ว
เอ
ว่าผมรอดคนเดียว
เดี๋ยวผมจะกบฏอีกที
อ
เออ
กูแม่งบ้าเลย
เหี้ย อะไรนะอาณาอาณาเขตของไมโตะมันเล่นวิ่งไล่แปะไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลยอาณาเขตมาให้ตัว
วิ่งไล่แปะไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเฮ้ย
ตายไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไปเลยเอ้ย
เวียงเวียง ไปไกล ไปไกล
ปับ ปับ
ไง
คุณพี่รู้ไหม
วางแผน ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยโอ้ย
บ๊ายบาย
อย่าให้ลิงหลุดจากแขนสัตว์แมว
โดนจกหัว ก่อกบฏเว้ยก่อกบฏ
โอ้ย
เอ้
ก่อกบฏเว้ยก่อกบฏ
ลายลายลาย
เอ้
ก่อกบฏกูก่อกบฏ
ไอ้เหรอ
แปลงร่างไปแล้วไอ้โต
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องไปจัดการเขาแล้วดิ
อย่าอย่า
ตุ้มตุ้ม ตุ้ม
เข้ามาว่า
เมตุยเดวิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เอ้ยหยุดกูหยุดไว้กูหยุดไว้
เอ้ยเอ้ยเมตุยเดวิน
โอ้
หยุดกูหยุด
อย่า อย่า
ช่วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมันมีคนบ้าผม
ว้า
เอ้ยหยุดเราต้องหยุดเราต้องหยุด หยุดเอาไว้ไอ้ตินหยุดเอาไว้
ตีไม่ได้
หยุดเอาไว้ไอ้เรียบร้อยร่างร่างกลับแล้ว
โอ้ย มองไม่เห็น
อ่
ช่วยด้วยผมโดนคนบ้าต่อย
ด้วยตัวเองสงสารเหลือเกิน
าเซ็ตตู
อยู่ เออช่วยด้วยบาจิติน
เอาคนนี้ไปก่อน คนแหลกเลย
อะไรวะเนี่ยสงครามอะไรวะเนี่ย
ตายแน่สัตว์ ไม่นอนละ
มารินฟอร์ด
อืมเอาเอา
มาริฟอร์ดก็มา
เออช่วยผมด้วยอ่ะบาจิ
ปอนปอนไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกตาบอดตาบอดไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกบ้าบอ
โอ้ โห
ตะโกนหาอะไรวะ
อ้อเหี้ยเคาะเลย
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกตาบอดตาบอด แต่เห็นคนข้างหน้า
ตายยัง ตายยัง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยขี้โม้เลย โอ้ย
นี่โอ้ย
สลามอะลัยกุม
บิดบิดบิด
จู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  เดินไม่สุดท้าย
เออ
ไปไปไป
เอออุ้ย เขามีหนอนเรามีงู
เขามีหนอนแล้วมีงู
งู งูไข่งูไข่ บิด
โอ้ยไข่บวมไข่บวมโอ้ยไข่บวม
ไอ้กูบวกไข่กูบวก
ไก่บวม
ขึ้นมาให้ได้ดิขึ้นมาให้ได้ดิ ขึ้นมาให้ได้ดิขึ้นมาให้ได้ดิ ขึ้นมาให้ได้ดิ
เดี๋ยวให้ลงมา
อะไรเลย
ว้า
ร้อยเปิดล่างแล้วมันเปิดแล้ว
โมโหลากา
เดี๋ยวได้
โอ้ วันไปขึ้นอีกนี่
งับเล
โอ้ยหนอน
ย งับเลย
ขึ้นมาให้ได้ดิ
เฮ้ย
ไม่มาฮิโตะหายไม่เชี่ยวหมด
หายแล้ว
เอา
สับ
เอาหลับเลยเอาหลับเลย
ขึ้นมาให้ได้ดิขึ้นมาให้ได้ดิ มันหาย
ตอน
นี่
ไปไหนวะ
นี้เหลือมาตัวเดียวแล้ว
มาจะดีจามาจะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
จา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่โดน เออไม่โดน ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโอ้ย
บล็อกเว้ยบล็อก
อยาอยาสถาปนาโอ้ย ขัดขวางไว้
ไม่โดนต่างคนต่างไม่โดนป่ะโบ
หลงบ้องไอ้เหี้ย
อือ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  อือบ้าบอบ้าบอบ้าบอ
เรือ
ไอ้เหี้ยเพลง
ไหนว่าสองตัวแม่งอยู่ไหนวะ
อืม
สู้กำลังสู้อยู่ตรงที่ผมอยู่
มึงจะเคลื่อนหมัดไปมาทำไมวะ เดี๋ยวโดนหมัดซูโม่
วันนั้นช้าๆด้วย
หมัดซูโม่
ไหนมันอยู่ไหนกันวะสองตัว ทีนั้นอยู่ไหนวะ
บล็อกเว้ยบล็อกบล็อก
โอ้ยโดน
หลบเลยน้องพี่หลบ
ติด
น้องพี่หลบพี่หลบ หนีเลยกูหนีเลยกูหนีเลยกูหนีเลย
เฮ้ย
กูหนีเลย กูหนีเลยอุ้ยอุ้ย
ขี่โมขี่โมป่ะบอ
อืมจับเลยอืมอืม
เฮ้ย โทษทีพี่พี่เล่นเรือระเบิดเยอะเกินโทษทีพี่เล่นเรือระเบิดเยอะเกิน
อืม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 
โคตรชิวอ่ะ
โอ้ย
โอเคเราได้ซื้อผ้าใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โทษทีพี่เล่นเรือระเบิดเยอะเกิน
ไม่นะเนี่ยไม่มีใครช่วยผมเลยเว้ย
ตังค์เหลือห้าบาทมาเป็นที่เรียบร้อยน้องจ๋า
ขึ้นเลยหนีเลย
ว้าวไม่มีใครช่วยผมเลยหนึ่งเค
พรุ่งนี้หยุดไม่ใช่เหรอ
หยุดครับหยุด
เออ เดี๋ยว
ครูเขาดูงาน จริง ไปดูโรงเรียนได้เลยขับรถไปดูโรงเรียนได้เลย ครูเขาไปดูงานเลยเนี่ย
กลางแม่งเลยกลางอาณาเขตแม่งอ้าเอากลางได้ด้วยเอาเอาเอาเข้ามาเลยน้องเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ โห
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลือดตัวเองอะโคตรเชี่ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นหายชิบหายเลยกูผิดกูผิด
เออส่วนนะ
กูผิดไปใจนะ
อ๋อ เราได้ท่าสกอร์มา
อุ้ยบอกว่าช่วยด้วยผมโดนคนไล่ก่อกบฏอยู่ ไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะโอ
โดนผมนะ จริงเคเจเอาเว้ยเค้เจกู ไอ้คุณคุณคุณไม่เอากับผมจริงเหรอ หนึ่ง
ไม่มีใครช่วยผมเลยอ่าอ่า อ่า
ทุบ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 ไอ้หยดไปไกล
ไอ้เด็กเหี้ย
ไปไกล ชิบหายแล้ว
ไม่มีมอนแล้วเว้ยมันไม่มีมอนแล้วเว้ย โอ้ย
แปลงร่าง
ไอ้เหี้ยอะไรระเบิดวะ
เอ้ยเอ้ย
เปตุยเฮเวน
ใจแล้วอะไรระเบิด
มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
เอ้าเหี้ย
รู้สึก
เฮ้ย
เหมือนมีคนบ้าเสียงดัง
ตายโอเบล
อ่าเรียบร้อย
ตายคู่เลยอะ
แม่ เก็บของ
ตายคู่เลย
เฮ้ยคุณกล้า
หมันไส้เสียจริงมาสิ
เอาออกเอาออกเซิร์ฟกันหมดแล้ว
คิดว่าข้าผู้นี้กลัวอย่างนั้นเหรอ
คุมเซิร์ฟเรียบร้อยคุมเซิร์ฟ
เอาเอาเอาอยู่กันแค่นี้แล้ว
คุมเซิร์ฟก่อกบฏจนคุม
เราอยู่กันแค่นี้แล้วเราอยู่กันแค่นี้แล้ว
แล้ว
หลบน้องไม่หลบ
นี่แหละก่อกบฏ ก่อกบฏจนคุมเซิร์ฟ
อือ
ขี้โม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยท่าปัญญาอ่อนในแอนิเมชันนั่นไม่โคตรเหี้ยเลย เหี้ยเป็นท่าที่โคตรปัญญาอ่อนเลย
เอาท่าที่คนคู่คนคิดกันมาเอามากวนตีนเลย
ไอ้ไอ้ตี
โอ้ตาหันหลังไอ้คู่เต้นวะ
น
คู่เต้นเอาเฮ้ยไม่ติด
อุ้ย อาจจะแบบรัวๆไงอาจจะแบบรัวๆ เอ้ยเอาไอ้เหี้ยเอา
คิว โอ้คิวกูได้ได้กูปฏิวัติกูปฏิวัติไอ้หมานี่มานี่
ปฏิวัติ
แม่งโคตรมัน
กูยังไม่ตายแต่อีกคนจะเล่นกู
เข้ามาเลยน้อง น้องจ๋าจะลองนะ
ลูกกู ไนกี้ไนกี้ไนกี้ฟรีไนกี้ฟรี ลูกเละขนาดนี้
ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่
อย่าบอกง่ายๆนะครับไนกี้ฟรี อย่าบอกง่ายๆนะครับไนกี้ฟรี
จุดล้มเลยน้อง
อยากได้ท่านะท่าปัญญาอ่อนที่อยู่ในแอนิเมชันนะ ท่าแม่งโคตรบ้าเลย แอนิเมชันห่วยแตกสุดๆไปเลย
เฮ้ย ไอ้นะโอ้โหเสียท่าไปเลย ได้ แล้ว reload พร้อมกันด้วย
นะสามหน้าบางขอลองดิบางอาจจะ back flash รัวๆได้ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องร้องไอ้เหี้ยมึงมา
ใจหมดโอ้โหเข้าหลังเลย
ยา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 อุ้ย
มันต้องแบ็คแบ็คเป็ดข้างหลังคน
ฮะ
ข้างหลังอะ
ต้อง back flash ด้านหลังเหรอ เอ๊ะไม่ติดเว้ย
ไล่ทุบไล่ทุกคน
อุ้ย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 
ไม่รอแล้วล่ะ
กดผิดเลย แหลกแหลกมาก
ผมไม่ได้กลางอาณาเขต
โอ้ ย
ว้า
มันก็ว่าว่า
โอ้ย
เอา
จบแล้วล่ะอันติของเจ้าน่ะ
ลอยสิ้นเลย
เพราะนั้นคาบิด
เนี่ยมันป๊อตเว้ยมันไม่ลงมามันป๊อต
เหนือฟ้าใต้ล่างกูบิดอยู่ข้างบนแล้ว กูป๊อตกูป๊อตโอเคโอเคกูป๊อตไงกูป๊อตกูป๊อต กูไม่ลงหรอกกูไม่ลงหรอกใครลงใครลง
ไม่รู้
กระจอก
หายไปไหนแล้ว
ฝ่าหัว
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูใช้ได้
เฮ้ยไม่โดน ตัวกันตัวกันทุบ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 ทิ้งทุบทิ้ง
กูย้ำหมด
ขอ
โอ้ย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 
กูขอ
ย้ำย้ำย้ำ
อย่าให้พี่ต้องกด skill นี้นะน้องจ๋า
เอาเว้ย เอาเว้ยตายแล้วล่ะ
อย่างน้อยเจ้าไม่ได้แปลงร่างน่ะ
เอาเว้ยพี่พี่นั่นน่ะ เอาเฮ้ยผมพลิกนะผมพลิกนะผมพลิกนะ
พริกเผ็ดป่ะ
เนี่ยมันโอ้โฮเล่นไงเนี่ยไปเลยไปออกออกไปเลยไปเล่นอะไรของคุณเนี่ย
ใช่ เจ็บมาก โอ้ยไอ้มานี่มานี่โอ้กลับดีกว่า
มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนีมั่งเห็นหนีมาเยอะแล้วเดี๋ยวหนีมั่ง
กลับกลับ โอ้สามคน สามคนหนีหมดเลยนะให้ผมไล่คนเดียวนะ ก็แย่แล้ว
<chuckles> โดนรุมโดนรุม
โทษทีโทษทีกูขึ้นข้างบนแล้ว เดี๋ยวไปตลาด
โบแน่โบแน่โบแน่
โดนทีกูเปิดโปรแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ มันดักรอเลยอะ
เอ้ยอย่าลงมานะเจ้าที่อยู่เจ้าที่อยู่ <laughs> เจ้าที่อยู่นะเจ้าที่อยู่
<chuckles> ดูสารคดีดีกว่า
เจ้าที่ไล่กูเจ้าที่ไล่กู
<chuckles>
มาดิ
อืม
มึงมาดิมึงมาดิ
เฮ้ยใครมันทำรูโบ๋ตรงนี้เนี่ย
มาดิ ชิบหาย
อา เดี๋ยวสักเดี๋ยวสักครั้งมันต้องมีร่วงบ้างแหละ
เออเงี้ย
นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย ขึ้นผิดเปล่าน้อง
ปิดปิดสายสายวิ่งสายวิ่ง
<chuckles> สายวิ่ง
เอ้ย
จิตวิทยาสายวิ่ง สายลันสายลันจิตวิทยาสายลัน ข้อที่หนึ่งกูต้องวิ่งหนีให้เก่งข้อที่สองกูกูตี
<chuckles>
ตื้อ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 
อาปล่อยมันไปเถอะ เราไปเล่นของเราเออปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อย
เอ้ยที่ทำไมเอ้าเอ้าโหสุดยอดแห่งความหน่วงฮะตอนนี้
ๆอ้อ อะไรอะ อ๋อๆๆฉิบหายฉิบหายฉิบหายแล้วอ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ยไปแล้วแล้ว
เอาจะเอาเรียบร้อยสกิบดีเลย
เฮ้ย กิบดี
อ๋อ
กิบดี
รอดแล้วไอ้น้องจ๋า
อ้าว
อุ้ย
อาโดนกู
ยังไม่ตาย โดนโดนโดนขี้โม้โดนขี้โม้
เอาดิมโหฬากามโหฬากาเอาไงมโหฬากา
โอราเจ
เอาหมดแล้วมีหมาด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะ
มีหมาคู่ใจด้วย
โอ้ย
นี่แหละมโหฬารการจะตกเว้ย
เอ้ยเอ้าเออเอาปลา
โอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ย
แหม
เอาดิปลาก้อนหินอะปลาก้อนหินอะ
เปิดก้อนหินดิ
เฮ้ยโยนโยนกูขึ้นไป โยนกูขึ้นไปน้องจ๋า
ขอยืมหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เรื่องขอเก็บสแตทก่อนจะหมด
อืมเรื้อนอีกแล้ว
เราก็หมดนะ
เอ๊ะมีคนเข้ามาในเซิร์ฟเราอะพวกเรา
โดนเลือด ก็กระบวนก็กระบวน
คนเข้ามาในเซิร์ฟเรา สองพันเจ็ด เอ็กซ์ เอาแม่งเลยไหม
เออไปไปไปร่วมมือกันก่อนก็เยียแล้ว
โอ้ใช้ Mahito ด้วยน้องจ๋าโอ๊ย combo โหดเกินโอ๊ย
ไอ้น้องคนดูสองคน
เฮ้ยเฮ้ยมโหฬารการจะหลับ
หลับไปเถอะ
หลับ หลับวับ
เฮียตีไม่โดน
ท่าสวยซะด้วย
สกิล
ตูดแน่นซะด้วยไม่ใช่
โอ้ย
ต้องเข้าด้านหลังเข้ายังไงวะ หนึ่งสองสาม
กบฏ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 ด้วยกัน
อุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยกูต่อกูต่อเรือ
โอ้
เฮ้ยเอาเอาก่อกบฏอ่ะเอา
โดนก่อหมด
คุณจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้อ้าวก่อ
โทษทีโทษทีไอ้
เข้ามาผิดเซิร์ฟแล้ว
กบฏเหรอก่อกบฏเหรอก่อกบฏเหรอมึงต่อกบฏเหรอ
โอ๊ยกูจะตาย
อืม
ว้าว
เข้าไปด้วยกันเลยไป
หายไปไหน หาย สี่ชั้นสอง
เจอเด็กชายก่อกบฏครับ
อัดแย่งคิวกูอีก
เด็กชายก่อกบฏ
เฮ้ยกูกันแล้วเฮ้ยกูตายกูตาย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้ตินไอ้ตินนี่เหี้ย
อ้ยา
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด ไอ้ขี้โม
ไม่โดนนี่
ลอยเลย
ที่เหล็งเลยไม่โดน กูเหล็ง
เอาเหลือเหลือแค่นี้อีกแล้วต่อเข้าเซิร์ฟมาใหม่
เล็งป้อม มันมีคนกำลังพังอาณาเขตกูอยู่อะ
ใครอ่ะ
โหแล้วแม่งพังรัวๆเลย ต้องรีบละ ต้องรีบละต้องรีบละไม่ได้การ
เอามาแล้วบัง
แม่งจะพังอาณาเขตกู โอ้โห
ไม่สน
มาแล้วเสียงมาเยือน
จี้กูจี้กูจี้
ไอ้อยู่จุดสูงสุด
จี้เสิร์ชค่าย
ว้าตาย
No
<laughs>
แจ็คพอต
จี้เสิร์ชค่าย
ตอนลิงไปแล้ว
เออ นี่ตอนไม่ได้แบบหาครบดาวไม่ได้บอก
ร้องไห้เลย
ฮะ
แบบครบดาวที่กูหาเจอไว้
<laughs> ไม่โดน
เล่นเบาเล่นเบาเล่นเบา
แล้วแต่
ดาวเลยนะเว้ย ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แบ็คฝัดหลายรอบเกินน้อง
ก็มามาก็มาเด้ง
ได้ไงหัวหน้าอยู่แม่งโดนข้างหลังเลย
น้องพี่มันพี่มันพี่มันแบ็คฝัดโลเกิน
ดาว
เอ้ยเราจะเราเราจะไม่เลิกเลิกสู้กันจริงๆเหรอ
เบื่อ
เบื่อ
ไม่มีอะไรให้ทำ
ไม่ท
ได้เลยจริงไหม ขี้โม้จัด
ไม่มีใครกล้าเข้าเซิร์ฟเลย
ำมันไม่ใช่ไม่มีใครกล้าเว้ยมันมันมีนะเว้ยแต่มันไม่มันไม่เด้งเข้าเซิร์ฟนี้
ถ้าใครเดินมาจากหอด เอาแล้วไอ้บ๊อบอะ
อุ้ยคอหัก
เนี่ยสู้กันอยู่เนี่ย
ว่าแล้วไอ้บ๊อบอยู่ก่อน
อ้า
เฮ้ย
อ่ามันข้างแล้ว
ว่ากูได้ยินเสียงแหละ
เปิดร่างข้าง
เอ๊ แบบหายว่ะควิกดาวควิกดาวเขียนไงวะลืม
เนี่ยโดนมันนะ
เราต้องตายไปด้วยกัน เอ้า
ออกมา
โคตรบิดอ่ะ
ไอ้บิดออกเกม
กี่คนมาเลย <laughs> ว้าโดนเกลียน
มันโคตรมันเลย
แหวแหวโดนเกลียน
คนแพ้มีสิทธิ์พูดนะน้อง
แพ้
แม่งมันเกิน จบเลยทีนี้
ออกกบฏอีกว่า
พอเลยเหี้ยก่อกบฏหาเลย